ฮัลโหล คราวนี้นะคะสาหร่ายไม่ได้มา cover นะคะ แต่จะมาร้องตามคลิป cover version ของ พี่เอแล้วก็แซสนะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า ได้พบเธอค่ะ เพลงนี้นะคะแนะนำจากเพื่อนสาวคนสวยของสาหร่ายเองค่ะ ชื่อเฟซนางนะคะบีกิติมาวงทองค่ะ เขาเป็นคนน่ารักค่ะ ขาวตัวเล็กตืดตืดตืดหื่นด้วย นะคะ เนื่องจากว่านางไปดู ซีรีส์ Club Friday ตอนเกย์มานะคะ คือว่านางฟินในส่วนของความรักระหว่างเกย์นั่นเองนะคะ ก็ พูดมากแหละร้องเลยดีกว่าค่ะ ก็ขอดูเนื้อร้องทั้งเพลงเลยนะคะ เพราะว่าสาหร่ายร้องไม่เป็นนะคะ และที่สำคัญค่ะ ร้องไม่เพราะด้วยนะคะ ก็ เพิ่งตื่นค่ะหน้ามัน มันไปหมดเลย <coughs> หากลมพัดมีปลิวปลิดใบไม้ไว้ เธอนั้นเพียงเดินผ่านไป อาจเป็นเสี้ยวนาทีที่ฉันและเธอคลาดกัน หากดอกไม้ ผลิบานอย่างไรสีสัน ไม่งดงามพอให้ฉัน หยุดและพบเธอในตอนนั้นวันนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา จับมือเธอ ซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน จากวันนี้จะนานแค่ไหน จะขอแค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี ได้พบเธอ เมื่อลมหนาวปกคลุมเส้นทางทุกสาย เธอรถขบวนสุดท้าย หยุดและรับเธอไปหากก็ไม่อาจจะพบกัน แต่ถ้าบนฟ้า มืดมนไม่มีแสงจันทร์ เพียงก้าวเดียวที่ผ่านฉัน เธอไม่แงนขึ้นมองบนนั้นคงไม่มีวันได้เจอ ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา จับมือเธอ ซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน จากวันนี้จะนานแค่ไหน จะขอแค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี ได้พบเธอ ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ